เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆวันสุดท้ายของสัปดาห์เลย เราจะอ่านกันในหน้าที่ 31 จำนวน 2 บรรทัดสุดท้ายเช่นเคยนะคะ เด็กๆ วันนี้เป็นการอ่านที่เป็นประโยคเหมือนเคยเลยค่ะ ดังนั้นผู้ปกครองช่วยขีดเส้นนะคะ เว้นช่องให้เด็กๆอ่านได้สะดวกด้วยค่ะ ในส่วนของการเขียนนะคะ วันนี้เราเขียนตัว E เอกไข่นะคะ เด็กๆ E พิมพ์ใหญ่มีหน้าตาดังต่อไปนี้ค่ะ ตึง และ E พิมพ์เล็กมีหน้าตาดังต่อไปนี้ค่ะ ตึง เอาละค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อเล่นจำนวน 4 ครั้ง 2 บรรทัดด้วยนะคะ คุณครูแอลรบกวนนะคะ ให้ผู้ปกครองได้เขียนแล้วก็จุดสีแดงให้เด็กๆด้วยนะคะ ในส่วนของการเว้นช่องแล้วก็การเขียนบรรทัดนะคะ และสำหรับวันนี้วันศุกร์แล้ววันจันทร์ คุณครูแอลรบกวนผู้ปกครองนำงานเก่ามาส่งด้วยนะคะ แล้วก็รับงานใหม่ไปจำนวน 3 สัปดาห์ค่ะ เป็น 3 สัปดาห์สุดท้ายแล้ว ที่เราจะมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กันนะคะ แล้วระหว่างนี้คุณครูก็จะมีการประเมินพัฒนาการไปในตัวด้วยนะคะ ขอให้ผู้ปกครองที่ยังไม่เคยเข้ามารับชมคลิปเลย เข้ามารับทราบรายละเอียดเลย ช่วยกระตือรือร้นแล้วก็เปิดคลิปวิดีโอให้เด็กๆรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูแอลคิดว่าวันนี้เด็กๆคงพร้อมที่จะอ่านและจะเขียนกันแล้วนะคะ ดังนั้นไปรับชมคลิปการสาธิตการอ่านและการเขียนจากคุณครูแอลก่อนเลยค่ะ ตออาตา สออีสี ตาสี มอโอโม หอโอโห ออาอา โมโหอา ตออาตา สออีสี ตาสี ตออีตี ขออาขา ตีขา ออาอา ผอเอียเพีย ผอเอียเพีย อาเพียเพีย ตาสี โมโหอา ตาสี ตีขา อาเพียเพีย ลอแอะและ อเอาเอา และเอา กออะกะ ลออาลา กะลา คออเคาะ หออัวหัว ออาอา เคาะหัวอา ผออัวผัว ผออัวผัว ผัวผัว และเอา กะลา เคาะหัวอา ผัวผัว ตัวอักษรที่เราจะเขียนกันในวันนี้นะคะ คือตัว E นะคะ E พิมพ์ใหญ่และ E พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆ E พิมพ์ใหญ่เพียงแค่เด็กๆขีดเส้นตรง แล้วก็ขีดเส้นแนวนอน 3 เส้นแค่นี้เองนะคะ คุณครูแอลเริ่มเลยนะคะ ขีดเส้นแนวนอน 3 เส้น เส้นตรง 1 เส้นนะคะ เขียนอยู่ในแนวนอนนะคะ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาต่อด้วยตัว E พิมพ์เล็กกันนะคะ เด็กๆ E พิมพ์เล็กให้เด็กๆขีดแนวนอนแล้วก็โค้งอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องยกมือนะคะ โค้ง ต่อไปชื่อเล่นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านจบแล้วอย่าลืมเตือนให้คุณพ่อคุณแม่เขียนวันที่ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 2565 นะคะ เด็กๆ เขียนวันที่เสร็จแล้วเซ็นชื่อด้วย ในส่วนของการเขียนตัว E นะคะ แล้วก็การทำแบบฝึกหัดให้ส่งตามช่องทางที่คุณครูแอลบอกในทุกๆวันเลยนะคะ การเขียนให้ส่งลงในอัลบั้มทักษะการเขียนในส่วนของการทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็ให้ส่งลงในอัลบั้มส่งงานเทอม 2/2 ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเด็กๆหยุดอยู่บ้าน 2 วันเสาร์อาทิตย์ หรือเด็กๆที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ อย่าไปในที่ที่มี คนเยอะๆมากๆนะคะ ถ้าไปก็ต้องรีบกลับบ้านมาอาบน้ำสระผมนะคะ แล้วที่สำคัญเลย อย่าปล่อยให้เล็บมือเล็บเท้ายาวนะคะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมมันใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรจากบุคคลในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีการแพร่ระบาดกันในครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณครูแอลก็เป็นห่วงเด็กๆ อยากให้เด็กๆป้องกันและระมัดระวังตัวนะคะ เราจะได้ปลอดภัยจากโควิด-19 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ